สวัสดีครับ ผมลักไก่ channel นะครับ มามื้อนี้พี่น้อง ผมจะพาทุกคนนะครับ มาเบิ่งสูตรผสมดินของติวการเกษตรนะครับ ที่ผมใส่ในการเพาะผักในถุงดำนะครับ ไปเบิ่งกันว่ามีวัสดุหยังแน่ วัสดุสิมีอยู่สามอย่างนะครับ เป็นแกลบดิบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เขาเอิ้นอันขี้เลื่อยนะครับ ขี้ไม้ ปกติสิใส่เป็นไอ้ขุยบักพร้าวนะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนมาใส่นี่เบิ่ง แล้วก็มีดินนะครับ มีดิน เฮาผสมจั่งใดนะครับ กะแกลบส่วนหนึ่งนะครับ ขี้เลื่อยส่วนหนึ่ง แล้วก็ดินเนี่ยใส่บ่หลายนะครับ ดินนี่ใส่เศษ 1 ส่วน 4 นะครับ แล้วก็เฮาผสมกันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พี่น้อง นะครับ กะสิได้ออกมาเป็นแบบเนี้ยนะครับ ที่ผมใส่เพาะอยู่ มันกะบ่เป็นหยังนะครับ ใส่ไอ้ขี้เลื่อยแทนไอ้ขุยบักพร้าวนะครับ